โอ้เฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้บ่าวเลาะฮ้านเนาะ
โอ้ยหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ปรุงค่ะ
หมกหน่อไม้ใส่หมู
หมกหน่อไม้ใส่หมู
ยังแต่ปรุงตัว
ปรุงใส่ครก
ปรุงใส่ครก
ตำ
น้ำตาลนิดๆอย่าไปใส่หลาย
เอาน้ำตาลนิด
ใส่พอมีสีสัน ปลาร้าก็ใส่นิด
ใส่นิดๆสูตรบ่าวเลาะฮ้านเองนะคะ
ๆเออเอาซอวันกินอยู่เลย
เออเอา
นิดพอเพราะว่า
นิด
ก็ที่ใส่หน่อยๆปลาร้าเพราะว่ามีเกลือคั่นใส่อันนั่น
ๆเออ
เกลือแซนไอ้หน่อไม้
เออเออ
เฮาใส่หลายบ่ได้ยำเข้ม
อืมแม่น
ใส่หน่อยก่อนใส่เครื่อง
ใส่เครื่อง
พวกเครื่องต่างๆบ่มีผักอีตูลาวเฮาก็ใส่ผักอีตูไทยก็ได้
เครื่องต่างๆ อืม
ว่าแต่มีหอม ว่าแต่มีหอมหมูก็อยู่ในนี้
โอ้แต่แซ่บ
หมูกับหมูสามชั้นเนี่ย
อืม
ต้องเอาหมูสามชั้น
อืมอืมอืม
หมูสี่ชั้นใส่บ่ได้
<laughs>
ห้าชั้นก็ใส่บ่ได้ต้องเอาหมูสามชั้น
ยายเราหัวเราะหมูสามชั้น
ต้องตำใส่ครก
เออ
เอามาตำใส่ครกมันก็สิบ่เข้ากัน
อ๋อตำใส่ครก
เออมันต้องตำใส่ครกมันจังเข้ากันเข้าพริกเข้าเกลือ
แนวแซ่บแนวแซ่บ
สูตรบ่าวเลาะฮ้าน
สูตรบ่าวเลาะฮ้านค่ะเด้อนางเด้อ
น้ำก็ต้องใส่น้ำยานางเด้
โอ้น้ำยานาง
ลืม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 นี่นะนี่คือสูตรเด็ดใส่น้ำยานาง
อืมแม่นแม่นแม่น
เออเจ้าไปใส่ไอ้น้ำแนวอื่นมาได้เลย
ใส่อีกใส่ข้าวเบียร์นำบ่
ข้าวเบียร์ก็ใส่เออข้าวเบียร์พร้อม
โอ้ มีโอ้พ่อตุยหนุ่ยเนาะโอ้
ปรุงแล้วเรียบร้อยแล้วข้างใต้
อ่าตุยหนุ่ยแต่แซ่บอีหลีว่ะเอาพริกเอาเกลือที่ให้
สีตุยหนุ่ยอีกหน่อยน้ำยานางมันเฮ็ดให้รสชาติหน่อไม้กับหมูเข้ากันไหมมันสิเป็นรสออกคล้ายๆกับแกงหน่อไม้แต่ว่านี่สิเฮ็ดหมกหน่อไม้
เออเออเออแซ่บแซ่บ
ว่าที่จังหน่อยก็สุกแล้ว
แซ่บแซ่บ
เออพอตะปรุงเครื่องแล้วเราก็มาหมกนำใบตองมาห่อนำใบตองมาห่อแบบนี้บ่าวเลาะฮ้านบ่าวเลาะฮ้านห่อบ่เป็นห่อเป็นอยู่แต่ว่ากีบใบตองบ่งามก็เลยให้หัวหน้าใหญ่เพิ่นห่อให้
นี่ก็บ่งามกันแล้วเพราะว่าใบตองมันแตก
ใบตองแตกติ
บ่เป็นหยังพอได้กิน
เอาวางใส่พื้นใกล้ๆตีนจักหน่อยแล้วมันจังนัว
โอ้ย
เติมกัน
ใส่ถ้วยอยู่ดอก
เอาธรรมชาติเนาะวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านนอกเฮาแบบนี้แหละเนาะกินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าเนาะเฮาแนวกัดไว้ก็บางคนก็เจ้าใส่แม็กหนีบเอาอันนี้เฮาบ่ใส่แม็กแล้วเฮาใส่ไม้คีมแขว
ไม้คีมฟัน
<laughs> ว่าแท้อยากมันนัวเฮาต้องเอาไหนที่มันจิ้มแล้วมาหมกมากัดมันจังแซ่บติโอ้แต่หักเนี่ยสูตรหมกหน่อไม้ใส่หมูใส่หมูสามชั้นเด้คันชั้นที่4ที่5บ่เอาต้องเอาสามชั้นจังแซ่บสูตรบ่าวเลาะฮ้านแล้วก็มาเป็นขั้นตอนต่อไปกันหนึ่งบัดเนี่ย
หนึ่ง
รอชมพี่น้องห่อหมกเรียบร้อยแล้วก็มานึ่งครับนึ่งใส่หม้อใส่เตาแก๊สเฮาก็ได้ใส่ฟืนก็ได้ใส่ถ่านก็ได้บ่าวเลาะฮ้านมักง่ายว่าไง <laughs> ใส่เตาแก๊สนี่ละนึ่งแบบธรรมชาติเฮาเนี่ยหม้อซึ่งแบบนี้ล่ะบ้านนอกคอกนาห่อใบตองมันสิหอมห่วย หอมโอ้กลิ่นหอมเลยหอมเครื่องครับหอมเครื่อง โดยเฉพาะกลิ่นตะไคร้นี่ล่ะตะไคร้กับใบตองมันหอมเด้ เครื่องออกมาโชยดังขนาด อีกบ่กี่นาทีข้างหน้าก็ได้กินกันแล้วพี่น้องแมว
โอ้แล้วล่ะติกับข้าวเจ้ามื้อนี้บัดนี้
เสร็จสรรพเรียบร้อย
เสร็จสรรพเรียบร้อย
เมนูหมก หมาใส่หน่อโอ้บ่แม่นหมกหมูใส่หน่อไม้
ไหนเบิ่งไกลๆดูเอาเปิดแหน่เปิดแหน่
สูตรบ่าวเลาะฮ้าน
เด้อนางเด้อ
มันต้องใส่ยานางเด้
เตี้ย
ใส่ยานาง
โอ้ยรุ่นพี่น้องรุ่นสีสันจะกินบ่
มาลุ้นเบิ่งสีสันหน้าตาเป็นแบบใดอ๋อคือห่อน้อยคือจั่ง
นะ <laughs>
ว้ายหมกละซ้อน หัวหน้าใหญ่เป็นผู้ห่อให้แต่บ่าวเลาะฮ้าน
ใบตองมันน้อย
บ่าวเลาะฮ้านเป็นผู้ป
เบ้
รุงสูตร
ย
เนี่ยได้ส่ำนี้ล่ะ หมกหมูใส่หน่อไม้หน่อไม้
เบ้ ย เอาแต่แซ่บสีสันแต่แซ่บเด้อล่ะ
หน่อไม้นี่ต้องเคี่ยนเอาเด้พี่น้องเราต้องเคี่ยนใส่เข็มเคี่ยนเอา
แต่แซ่บพี่น้องแต่แซ่บ
นี่คือสีสันออกมาแบบนี้ แต่ว่ารสชาติบ่ทันได้ชิม
รสชาติก็สิแซ่บแล้วเนาะ
นี่ล่ะคือหมก
สีสันมันตุยนุ่ยนี่แต่แซ่บอยู่
หมูใส่หน่อไม้ สิมี ตะไคร้ มีตะไคร้ แล้วก็มีตะไคร้ มีหัวหอมมีต้นหอม มีข้าวเบียร์ขาดบ่ได้คือน้ำยานางเพราะมันเฮ็ดให้เนื้อหมูนี่กลมกล่อม เฮ็ดให้หน่อไม้คันมีหน่อไม้ปึ๊บเมนูหยังก็ตามถ้ามีหน่อไม้ต้องมีน้ำยานางเป็นตัวหลักเลยล่ะ
แม่นๆ
เป็นตัวหลักบางคนก็ใส่ผักขาแต่ว่า บ่าวเลาะฮ้านย้านขิว ก็เลยบ่ใส่
โอ้ย
ย้านบางคนก็มัก
โอ้แซ่บๆพี่น้องแซ่บ
บางคนก็มักบางคนก็บ่มัก มาซิมเบิ่ง
สีโอ้ยหอมแท้สิแซ่บไปได้หอมปานนี้
ซิมเบิ่งบัด
โอ้ยแต่แซ่บให้
แต่ว่ามันสิเข้ากันอยู่ดอก แล้วแต่ไผมักกินกับหน่อข่าโอ้บ่แม่น
กับหยัง ดอกค่ะ
กับดอกข่า
โอ
กับกระเทียม
้ เจ้าก็กินแปลกเนาะเจ้าเนาะ
บ่าวเลาะฮ้านมักแบบนี้ เอ้าคันบ่แปลกก็บ่แม่นบ่าวเลาะฮ้านเนาะ
แล้วหน่อไม้ก็เผ็ดแล้วมากินกับดอกข่าเผ็ดตื่มกันอีกกระเทียมก็เผ็ดโอ้
บ่าวเลาะฮ้านเป็นคน บ่าวเลาะฮ้านเป็นคนกระเพาะหนา
เจ้
คำเข้าก็
เอา
บ่แม่นพ่อใหญ่สวนบ่แม่นหมอแคนสวนเฮาอย่ากิน
คำน้อยๆเด้อคำใหญ่แค้นเด้แอ่นแอ่นมันสิแอ่น
คำใหญ่หลายเฮากินคำส่ำนี้พอดีเนี่ยคำส่ำนี้
ปาด
ชิมเบิ่งกันเด้อ
ปาดมันใหญ่บ่เด้น่ะคำเขาน่ะ
หมกใส่ใบตองมันสิหอมได้รสชาตินี่ล่ะบรรยากาศบ้านบ้านเฮา
โอ้ข้อยก็หอม เบิ่งคำเขาเพิ่น
โอ้คือฮ้อนแท้วะ
โอ้โอ้โอ้
โอ้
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 โอ้โอ้
มันถึงเนื้อหมูนำ
เออเบิ่งเบิ่งพี่น้องคำเขาเพิ่งดู
คำน้อยๆหนึ่ง
โอ้ยคำน้อยๆเบ้ย เป็นได เว้าบ่ได้แอ่นแอ่น อิหยังบัดนี้
หน่อข่า
ดอกค่ะ
โอ้ดอกข่า
โอ้ยเผ็ด อ้าย
เผ็ดจังได๋
เผ็ด เทียมอีกเผ็ดโอ้ สุดยอด
แซ่บ
แซ่บๆพี่น้องแซ่บโอ้ยข่อยอดบ่ได้แล้วกินนำแหน่กินนำแหน่
ถ่าอยู่หั่นจักชั่วโมงหนึ่งจังมา
<laughs> มาพี่น้องมากินนำกันอดบ่ได้หอมหลายแซ่บ
แซ่บดีเด้